สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมยานนะคะ ไพ่พรหมยานศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ แม่นยำทุกคำทำนาย <laughs> แต่ว่าใครไม่มีดวงสัมพันธ์หรือไม่ตรงกันนะคะ ก็อย่าคิดมากนะคะ ดูกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงทั่วไปไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอสับไพ่แล้วจะจับไพ่ให้ 12 ใบนะคะ โอเค ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมยานอวยพรอวยชัยให้ชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย <laughs> ราศีของแม่หมอนะคะ ก็ต้องเฮงหน่อยนะ 12 ใบนะคะ โอเค อุ๊ย เดี๋ยว ขยื่นโอเค โอเค ได้ 12 ใบแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันว่า ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงนะ แม่หมอตื่นเต้นเพราะว่าเป็นดวงของแม่หมอนะ แต่ก็เป็นดวงทั่วไปอ่ะ ไม่เจาะจงแม่หมออ่ะ โอเค งั้นเรามาดูกันนะคะว่าเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ พระพิรุณ สุขกายสบายใจ What? ว้าว พระพิฆเนศเลย รู้สึกว่าแม่หมอจะมีความสุขในการเปิดไพ่ของราศีตัวเอง โอ้โห แม่นางกวัก ขอบอกว่าชาวราศีกรกฎ คุณคะ ไพ่บวกขึ้นมาทำไมเนี่ย ว้าว ท้าวทัตตรส ไม่ธรรมดา พญาสุครีพ ว้าว พระแม่โพธิ์ศพ แม่หมอดีใจ ราศีกรกฎของแม่หมอเนี่ย โอ้โห พระราหูคะ พระราหู พระนางเบญจกัลยาณี โห ว้าวว้าวเลยนะ ว้าวว้าว ขงเบ้ง ว้าว คู่แท้ ไปสุดท้ายนะคะ โอ้โห จุจุเลย <sighs> มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ มาแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกวาสนาคือพระพิรุณนะคะ พระพิรุณคือความสุขกายสบายใจนะคะทำอะไรเรื่อยๆสบายๆนะคะ อะไรที่ทำเนี่ยถึงแม้จะประสบความสำเร็จช้าแต่ประสบความสำเร็จนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดเรื่อยๆทำอย่างสบายใจนะคะ การเงินแม่หมอดีใจ พระพิฆเนศเลย การเงินคุณเนี่ย เดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมการเงินคุณจะโฟลว์มากนะคะ การเงินคุณจะได้เงินมาอย่างปาฏิหาริย์นะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ แต่ให้คุณขยันขยันเข้าไว้นะคะ แล้วเงินคุณจะมารวยแล้วนะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นทุกขลาภนะ เงินมายังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ เพราะอะไรเงินมาเยอะก็จริง แต่เงินมันอยู่กับตัวคุณได้ไม่นาน เงินมันจะไปอ่ะ ให้คุณวางแผนการเงินให้คุณอย่างรอบคอบอย่างดี แล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ คือมันมีค่าใช้จ่ายเยอะอ่ะ ให้คุณต้องใช้จ่าย คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคอ่ะ คือมันมีอุปสรรคเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะ ในสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะ เพราะว่ามันมีไพ่บ่วง คือเงินมันเข้ามา แต่มันเก็บไม่ได้ มันเก็บไม่อยู่ ให้คุณวางแผนการเงินให้ดีเลยนะ เดือนสิงหาคม เพราะเงินเนี่ย เข้ามาแบบดั่งปาฏิหาริย์แล้วเยอะด้วย ถ้าคุณวางแผนดีๆนี่คุณรวยเลยนะ ชาวราศีกรกฎ คือได้มาแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคคุณนะ ให้อยู่ดีกินดีสมบูรณ์พูนสุขเลย คือไพ่คุณดีมากนะ พระพิฆเนศ แม่นางกวัก ท้าวทัตตรส แล้วก็พระแม่โพธิ์ศพ ตบท้ายด้วยพระ นางเบญจกัลยาณีนะคะ คือ ความสุขของคุณนะคะ คือการกินดีอยู่ดี แต่อะไร แต่คุณก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีบุญแต่กรรมบังก็ได้เหมือนกัน คือแบบบุญมันมีบุญมันมาแล้ว แต่ยังมีกรรมอยู่นะคะ คุณต้องชดใช้กรรมก่อน คือลักษณะว่า ถึงแม้งานจะประสบความสำเร็จ เงินมันจะประสบความสำเร็จ แต่คุณจะเก็บไว้ได้ไม่นาน ให้คุณวางแผนดีๆนะ แล้วการเงินคุณจะดีนะคะ ทีนี้เราจะมาดู คู่ครอง เดี๋ยวก่อน การงานนะ การงานเนี่ย อะไรที่คุณทำไว้นานแล้ว มันจะส่งผลให้คุณเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์แล้วนะคะ นะแรกๆหรือแม้แต่การเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยแรกๆมันจะช้ามันจะยังไม่เห็นผลแต่ขอบอกว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะคะให้ขยันให้ตั้งใจให้มุ่งมั่นในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดังปาฏิหาริย์เลยดีกว่านะคะ อ่ะทีนี้เราจะมา ถึงความรัก ครอบครัวคนโสดนะคะ ความรัก คู่แท้ขึ้นนะคะ คุณมีโชคนะทางความรัก คู่ของคุณเนี่ย มีเกณฑ์จะเข้ามานะแต่ขอบอกว่ามันไม่ใช่เดือนสิงหาคมอ่ะคู่ที่จะเข้ามา คือตอนเนี้ยในเดือนสิงหาคมอ่ะคนโสดนะคะ คนโสดจะใช้เวลากับการทำงานการทำมาหากินการอยู่ดีกินดี เก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือ การมั่นคงของตัวเองซะมากกว่านะสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะแต่คุณ มีโชคแล้วว่ามีโชคทางความรักอะบางทีความรักในบางคนเนี่ยจะเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์อย่างที่คุณไม่คิดว่าเฮ้ยความรักมันเข้ามาอยู่เฉยๆความรักมันก็เข้ามาหาคุณแล้วคู่ของคุณเนี่ย มาแบบ แปลกๆด้วยนะมาแบบ อย่างที่บอกว่ามาแปลกจนคุณไม่คิดอะมันฟุกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนมีฐานะด้วยนะคะฐานะดีมีสมบัติมีเงินนะคะ แล้วราศีกรกฎเนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอยู่สุขกายสบายใจเลยนะมีงาน มีเขาเรียกอะไรอะการงานการเงินของครอบครัวนี่สมบูรณ์พูนสุขกินดีอยู่ดีเลยนะคะแค่วางแผนดีๆกับค่าใช้จ่าย กับอุปสรรคอะมันมีอุปสรรคเข้ามา แต่คุณจะผ่านไปได้อะ คุณจะผ่านไปได้นะคะคือ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่อะ แล้วคุณก็มีโชคด้วยอะไรอุปสรรคหรือแม้แต่ปัญหา หรือสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงนะสำหรับ คนที่มีครอบครัวแล้วหรือแม้แต่ คนที่มีโสดหรือแม้แต่คนที่เป็นโสดเอาง่ายๆว่า ชาวราศีกรกฎาเอ้ยไม่ใช่เอาง่ายๆว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรปัญหาอะไรที่มันจะเข้ามาหาคุณในเดือนสิงหาคมมันจะไม่ร้ายแรงนะเพราะอะไรเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณยังมีโชคคุณโชคดีอะ อะไรที่เข้ามาไม่ร้ายแรงเลยอะนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่แท้นะคะแต่คู่แท้เนี่ย ดูแล้ว คือ อยากจะบอกว่าคนโสดให้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมนะคะ ขึ้น 12 12 12 นะคะ ภายเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะไม่มา แต่มา เดือน 12 นะคะ คู่แท้ด้วยอ่ะ ดีใจกับคนโสดด้วยนะคะ แล้วมาแบบพร้อมทั้งเงินทั้งฐานะการงานแล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีมาก ส่วนคุณผู้ชาย ถ้าคุณจะเจอคู่ก็เหมือนกัน คุณจะได้คนที่สวย น่ารักอ่อนโยนเป็นแม่บ้านแม่เรือน โห ดีมากอ่ะ คู่แท้เลยนะคะสำหรับคนโสด รอเลยค่ะ สิ้นปีนี้มาแน่ แต่ไม่ใช่เดือนสิงหาจากที่แม่หมอเห็นนะ เพราะว่าไพ่คู่แท้เนี่ย 12 12 12อ่ะ มันเดือน 12อ่ะ นะคะ รอค่ะรอ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย สมบูรณ์พูนสุข มีความสุขเลย ดูแลกันอย่างดีเลยนะคะ ทั้งการงานการ ทั้งอะไรปฏิบัติพัดวีอย่างดีนะคะ ได้คนดี ได้คู่แท้ คนที่มีคู่อยู่แล้วคือคู่แท้กันนะคะ โหยดีมากเลย แล้วก็อย่างที่บอกอีกทีนึง อุปสรรค เขาเรียกอะไรอะ อะไรที่มีปัญหานะคะ ปัญหานั้นจะไม่ร้ายแรงนะ พูดง่ายๆเลย โอ้โห เดือนนี้ดีมากสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อ่ะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ไกรทองปราบชาละวันนะคะ ไพ่ใบนี้ คือ ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แย่งชิงอ่ะ คุณอยากได้อะไรนะ คุณต้องต่อสู้ สู้แล้วคุณชนะด้วยนะ ถึงบอกว่า คือชนะอย่างปาฏิหาริย์ชนะอย่างฟุกๆชนะแบบโอ้โห สิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันทำมาเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณไม่คาดคิดเลย ให้มุ่งมั่นต่อสู้และทำไปนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ย เงินมา ประสบความสำเร็จมา คุณจะโชคดีมากเลยนะคะ ขอให้คุณ สมหวังอย่างตั้งใจนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ